เลยอันนี้นะฮะอันนี้ฟังจากในตำรวจที่ได้มีการไป ลงพื้นที่แล้วเก็บ
ไม่ผมให้กั้นก่อนนะให้กั้นที่เกิดเหตุก่อนนะให้เอาผ้าขาวที่จะห่อศพกั้นแล้วผมก็นั่งโอ้โหแม่นทัวร์ลงเลย
อ่าอ่า อืม
เขาด่า ว่าคนเขาตายแล้วยังจะไปดูจิ๋มเขาอีก
อืม
แต่เขาไม่รู้ขี้เกียจชี้แจง กูจะไปดูทำไมแล้วศพคนตายแต่เราต้องไปดูว่าหาหลักฐานแล้วก็สางมาเอากระดาษเอาผ้าขาวรองสางผมจะมีหวีผมติดตัวไงเนี่ย
เออ หาหลักฐาน ครับ
หวีเนี่ยติดตัวก็เสียสละหวีไปอันมาสาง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 แล้วก็ดึงขนเพชรเข้ามาด้วยดึงดึงดึงมาให้ติดโคนด้วยเอาไปตรวจ ผมดูเดี๋ยวนั้นมันมีร่องรอยการข่มขืน ผมฟันธงเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยว่าคนร้ายเนี่ยต้องโกนหมอย
อืม หมายถึงคนร้ายที่ฆ่านะ
คนร้ายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยต้องโกนไอ้นี่ต้องโกน
อ่าอ่าอ่า อ่าต้องโกนขนต้องโกนเพชร
ถ้าไม่โกนมันต้องหล่นมาติด บ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วเราก็เจ้าหน้าที่วิทยาการก็มา
อ่าอ่า อ๋อคือเราต้องแยกให้ได้ด้วยว่ามันมีของผู้ตายหรือว่าของคนร้ายด้วยเพราะไม่งั้นคนของคนร้ายมันก็ต้องตกอยู่
ไม่เราแยก ของคนร้ายมันก็ตกอยู่
ถ้าเกิดมี
มันจะหลุดครับมันจะหลุดติดเราก็เลยบอกว่ามันต้องโกน
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยพอไปตามสืบเนี่ยเขาจับคนร้ายผิดตัวคดีเนี้ย
อ่าอ่า
จับไอ้สิบเอกแผ่ว
ไปจับผิดตัว
จับไอ้แผ่วเพราะว่า พอเจ้าหน้าที่วิทยาการตรวจในรถตรวจเรือพิมพ์นิ้วมือแฝงอะไรแล้วเนี่ยเก็บลายพิมพ์นิ้วมือแฝงไปตรงกับสิบตำรวจเอกแผ่ว
อ่าอ่า
สิบตำรวจเอกแผ่วผู้เต็ง
อืม
ตรงกัน13จุด ปกติตรง10จุดนี่ศาลประหารชีวิตมาเยอะแล้วแต่นี่ตรงถึง13จุด และอิงอิงซึ่งเป็นเด็กอายุแค่3ขวบถือว่าเป็นประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุอิงอิงไปชี้รูปด้วยว่าคนนี้แทงหมาม้าแทงแม่เขา แต่อิงอิงไปชี้ว่า หมอบัณฑิตคือพ่อเขาเนี่ยขับรถ เขาก็ออกหมายจับ2คน
อืม
ผมก็เป็นคนรับฟังความ2ฝ่ายผมก็ไปถามไอ้แผ่ว
อืม
การสืบสวนไอ้แผ่วมึงเนี่ยรับเงินจากหมอบัณฑิตมาแล้ว200,000แต่มึงไม่ลงมือฆ่า มึงไม่ลงมือฆ่า
อืม
งานนี้มึงฆ่าใช่ไหมมันบอกมันไม่ได้ฆ่าและวันเกิดเหตุวันวอเวลานอเกิดเหตุอยู่ที่ไหนมันบอกว่ามันกินเหล้าอยู่ที่ค่ายพระมงกุฎ
ตามไปดูไหม
ค่ายตชด.
ตามไปเช็คไหม
เราก็ไปเช็คแต่ไอ้แผ่วโดนเขาแถลงข่าวไปแล้วว่าจับสิบเอกแผ่วจับแล้วเขาแถลงข่าวกันแล้ว
ว่าจับได้ ว่า ไปฆ่าสยามน อ่า
เราก็ไปตรวจขวดเหล้าขวดเบียร์ไอ้แผ่วมึงกินเหล้ามึงนั่งตรงไหนกับแก้มอะไรบ้างใครนั่งบ้างเราไปตรวจแล้วตรงหมด
อืม
ตรงกับไอ้พวกที่ให้การว่ากินกับมัน
อืม
7-8 คนตรงหมดเราก็มาบอกท่านพันเอกพิสิทธิ์คำแน่นกับท่านผู้ว่าคงศักดิ์ลิวมโน
อืม โหไม่ใช่แล้ว
มนว่าท่านครับ ไอ้แผ่วเนี่ยมันจะรู้เรื่องรับเงินหรือเปล่าเนี่ยหรือมันจะให้ใครมาทำต่อไม่รู้แต่ตัวมันไม่ได้ลงมือฆ่าเอง
เพราะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่อีกที่หนึ่ง
เพราะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่ที่เกิดเหตุมันกินเหล้าทั้งคืนอยู่ที่โน่น
อ่า อ่า